สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ นายกคนต่อไปเตรียมตัวอย่างไรคำว่าต่อนี่คือหมายถึงอยู่ได้ต่อไปได้ต่อ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อ ก็คุณสมบัตินายกเอาง่ายๆนะคะ คือจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารครบสองปี ไม่หนีทหารนะคะ ครบสองปี คุณสมบัติข้อที่หนึ่งคุณสมบัติข้อที่สอง ต้องบวชเรียนแทนคุณบิดามารดานะคะ อยู่ในศีลนะคะ และสอบเข้าเป็นข้าราชการทหารนะคะ คนที่จะเป็นนายกต้องมีสามอย่างนี้กตัญญูต่อพ่อแม่แผ่นดินเกิด บวชเรียนและเกณฑ์ทหารและเป็นทหาร จะอยู่ครบเทอมนะคะเหมือน เหมือนคนที่จะไปเป็นหมอพยาบาล ไปเป็นตำรวจ ไปเป็นทหาร ต้องเตรียมความพร้อม คนที่จะเป็นนายก ต้องสอบ สอบผ่าน นั่นคือเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะเป็นนายกก็คือต้องเป็นทหาร ต้องบวชเรียน ฐานเกณฑ์บวชเรียน และเป็นทหาร นี่คือคุณสมบัติ แล้วก็ต้องมีศีล รักษาศีล ที่สำคัญต้องเป็นลูกศิษย์แม่ชีทศพรบ้านเพชรบำเพ็ญนะคะ เป็นลูกศิษย์แม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมนะคะ แล้วท่านจะเป็นนายกที่ดีนะคะ แต่คนต่อที่สามสิบไม่ธรรมดานะคะ ต้องพิเศษกว่าเก่า ต้องดีกว่าเก่านะคะ บอกเท่านี้ คนที่จะเป็นหมอพยาบาลก็ต้องเตรียมตัวสอบนะคะ สอบแล้วก็ต้องทำข้อสอบให้ได้ ถึงจะได้เป็นหมอพยาบาล ถ้าคนอยากเป็นตำรวจก็ต้องเตรียมตัวเป็นตำรวจ ถ้าอยากเป็นทหาร เตรียมตัวเป็นทหาร ถ้าอยากเป็นนายก เตรียมตัวแบบนี้ที่บอกมา ผ่านการเกณฑ์ทหารครบสองปี สวดมนต์ทุกวัน บวชเรียนแทนบุญคุณพ่อแม่ กตัญญูรู้คุณพ่อแม่และแผ่นดินเกิด รักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยหัวใจ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย เป็นลูกศิษย์แม่ชีทศพร เทวาพิทักษ์ธรรม บ้านเพชรบำเพ็ญ หรือแม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญนะคะ แล้วท่านจะเป็นนายกที่สมบูรณ์ แต่นายกคนที่สามสิบไม่ธรรมดานะคะ ขอให้คนที่อยากเป็นนายกคนต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ เพราะลุงตู่ก็ยังอยู่อีกนะคะ ลุงตู่ยังอยู่ต่อนะคะ บอกคนที่อยากเป็นนายก ใช้สติปัญญา บารมี บุญ ทาน ศีลภาวนา และประสบการณ์จากการเป็นทหาร และประสบการณ์จากการบวชเรียน บวชเรียนนี้บวชได้ทั้งพระและทั้งชีใช่ไหมคะ แต่หนูไม่รู้ว่านายกคนที่สามสิบจะเป็นใคร ผู้หญิงหรือผู้ชายหนูไม่รู้ แต่ท่านต้องผ่านเกณฑ์ที่บอกมา ถ้าใครอยากเป็นนายก ถ้าออกมาด่านะคะ อย่าทำเลยขอร้องนะคะ ประเทศไทยต้องไปในทิศทางที่ดี ยุคศรีวิไล แดนหิมพานต์ งานที่จะต้องทำต่อจากพ่อหลวง งานพ่อยังไม่เสร็จ ทำงานต่อให้พ่อที รักพ่อ รักลูกของพ่อด้วยนะคะ รักพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า รักพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบด้วยนะคะ โชคดี มีเงินใช้ ปลอดภัยจากโรค ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ทรัพย์สินก็อาจจะเป็นบุญที่หามาได้ก็รักษาไว้นะคะ เงินที่หามาได้รักษาไว้ อย่าลืมทำบุญทำกุศลในพระพุทธศาสนา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมรักตัวเอง สวัสดีค่ะ